ว่างจัง เล่นเกมดีกว่า โปรโมชั่นเกมงั้นเหรอ แพงอะ มีที่ไหนถูกกว่านี้มั้ยเนี่ย
เต้มาช่วยแม่เฝ้าร้านหน่อย
เฝ้าร้านอีกแล้ หาไรทำแก้เบื่อดีกว่า น่าสนใจ ราคาถูกด้วย ทักไปเลยดีกว่า แล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
เต้ แม่กลับมาแล้ว
แม่ เดี๋ยวผมกลับมานะ
สวัสดีครับทุกคน
ผมจะมาแนะนำวิธีการหลังจากที่เราโดนโกงเงินไป
เก็บหลักฐานทุกอย่าง
สอง. ติดต่อร้านอีกครั้ง สาม. แจ้งความ
สี่. แจ้งธนาคารของผู้รับเงิน
ห้า. ร้องเรียนออนไลน์ สิ่งที่ควรทำเพื่อป้องกันในอนาคต
สำหรับวิธีการหลังจากโดนโกงเงิน และวิธีการป้องกันก็มีเพียงเท่านี้ครับ
แต่ก่อนที่จะไปแจ้งความ คงต้องให้พี่เขาสารภาพกับแม่ก่อน
ขอบคุณที่รับฟังนะครับ
คงต้องไปบอกแม่ก่อนเรื่องนี้ แม่ครับ
ว่าไงลูก
คือผมแอบเอาเงินแม่ไปเติมเกมแล้วโดนโกงไปแล้วอะครับ
ลุกขึ้น เดี๋ยวแม่พาไปแจ้งความ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มาแจ้งความค่ะ
มาแจ้งความเรื่องอะไรครับ
ผมโดนโกงครับ
โดนโกงเงินกี่บาทครับ
ร้อยแปดสิบแปดบาทครับ
ผมขอหลักฐานการโอนเงินและหลักฐานอื่นอื่นหน่อยครับ
นี่ครับ หลักฐานผมรวบรวมมาให้แล้ว
โอเคครับ หลักฐานครบเรียบร้อยครับ ทางเจ้าหน้าที่จะลงบันทึกประจำวันและดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ